ความสุขทำไมมันไม่เห็นจำเป็นต้องมีอะไรมากเลย
อืม
ทำไมมันง่ายจังเลยความสุขของเขา
อืมอืม
แล้วความสุขของเรามันทำไมเงื่อนไขมันเยอะจังเลย
อืม
อย่างเงี้ยมันเริ่มสับสน
ครับ
แล้วความสุขจริงๆคืออะไร
อืม
ความสุขจริงๆคืออะไรเนี่ยเงื่อนของเรา
อืม
เพราะเราไม่เคยรักใครจริงๆไงแม้แต่ตัวเองเราก็ไม่ได้รักตัวเองนะเพราะเราไม่เคยทำอะไรให้ใคร ใจมันก็เลยมืดบอด
อืม
เราหาเงินมาก็เพื่อสนองตัณหา มันก็รักตัวเองแต่มันก็ทำร้ายตัวเองแต่ทุกคนมองข้ามตัวเองทุกคนมีคุณค่าอยู่ในตัวเอง
ครับ
แต่ทุกคนมองข้ามคุณค่าของตัวเอง
อืม
และเราไม่รู้เราก็เลยหลงทางไปยาวนานมากจนมาได้ยินได้ฟัง มันถึงเริ่มรู้สึกตัวว่าเราหลงทางมานาน
อืม
เราถึงจะกลับมาตั้งหลักคือความรู้สึกตัวแล้วก็ใช้สติปัญญาที่มีอยู่เนี่ยเรียนรู้ในการไม่เบียดเบียนตนเอง
อืม อ๋อ
ไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วยทานด้วยน้ำใจที่เหลืออยู่ด้วยศีลเราจะไม่เบียดเบียนใครแล้วด้วยการเจริญจิตภาวนาเอาเท่านี้พอแล้ว